คนมันรักห้ามได้ไหม ใจมันรักห้ามไม่ไหวเปิดใจได้ไหมคนดี ถ้าไม่รักคงไม่ตื้อก็เธออย่าถือฉันเลยนะ เธอชนะฉันอยู่แล้วหมดทั้งหัวใจ ถ้าเธอพร้อมฉันก็พร้อมที่ยอมอ่อนใจให้วันไหนเธอไปของแค่เลยเธอ ก็คนมันรอเธอมาตั้งนานข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อน ทั้งตัวและใจ ไม่ให้รักฉันจะรัก ไม่ให้สนฉันจะสนก็เป็นเหตุผลของใจ ก็อย่า
ทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดผดผื่นจะหายไปกรวยไตจะกลับมาใสสะอาด เลือดฝาดจะกลับมา หน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นปรี ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบกโบกโบก โบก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 ลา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  ท่าต่อไปท่ารีดผ้า จับเตารีดบิดเอวไปด้วย บิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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  ลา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  ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากที26
โอ้ยจบฉีก จบฉีก มหรสพจบแล้วจ้า
ด้วยลองดูด้วย ขอเสียงกรี๊ดดังให้กับกี่หมื่นฟ้า
โอ้เธอช่วยน่ารักหน่อยมันหน่อยไม่อยากต้องคิดถึงเธอบ่อยล่องลอยอยู่ในฝันกลางวัน โอ้เธอช่วยน่ารักหน่อยหน่อยหากเป็นแบบนี้ฉันไม่กล้าไป เดี๋ยวเธอจะหลงรักแล้วฉัน
พี่อ่านจองต่อเลยลุก
ครับผมก็ ครับก็
มามามา
ครับก็ขอบคุณทุกคนมากที่ คอย support พวกเรามาตั้งแต่แรก ก็คือแบบ คือพวกเราเริ่มจาก ที่ คือพวกเราก็เริ่มมาจาก ที่ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักก็ ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากที่อยู่กับพวกเรามาตั้งแต่เริ่มแรกเลยหรือแบบใครที่เพิ่งเจอพวกเราก็ขอบคุณมากครับที่คอย support พวกเราที่วันนี้มาหาพวกเรา ก็เชื่อว่ายังมีอีกหลายคนที่วันนี้ไม่ได้มาเหมือนกันเพราะว่าอาจจะอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ ขอบคุณมากๆที่ support พวกเรามาตลอด ครับ ผม ขอบคุณมากครับ